ZTV.
ช่วงนี้เองก็มีโครงการดีๆจากลามิน่ามาฝากกันกับโครงการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียน ตามไปแซดกันได้เลยค่ะ
บริษัทเทคโนเซลเฟรจำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายฟิล์มกรองแสงรถยนต์และอาคารลามิน่า เดินหน้าตอบแทนสังคมต่อเนื่อง ส่งมอบอาคารเรียนหลังใหม่ในโครงการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียน โครงการที่ 22 ให้แก่โรงเรียนบ้านขนวน อำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่น โดยได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากกัลยาณมิตรต่างๆ ได้แก่ ชมรมรถขับเคลื่อน4ล้อกระทิงโทน ศูนย์ตัวแทนจำหน่ายฟิล์มลามิน่าและผลิตภัณฑ์ในเครือ ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์แบรนด์ชั้นนำ ลูกค้าผู้ใช้ฟิล์มลามิน่า และบุคคลผู้เกี่ยวข้องอีกมากมายค่ะ โครงการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนเกิดขึ้นจากความตั้งใจของผู้บริหารและพนักงานของบริษัททุกคนตั้งแต่ปีพ.ศ. 2544 ด้วยความเชื่อมั่นว่าความสำเร็จที่แท้จริงต้องเติบโตเคียงคู่สังคมไทย จึงได้ริเริ่มโครงการที่ให้ความสำคัญกับการศึกษาของเด็กและเยาวชน เพื่อให้เติบโตขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติ นอกจากการส่งมอบอาคารเรียนใหม่แล้ว ยังได้มอบทุนการศึกษาอุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับนักเรียน ถือเป็นการสร้างสุขและรอยยิ้มให้แก่เด็กๆ ผู้ปกครอง ครูและชุมชนชาวบ้านเป็นอย่างยิ่งค่ะ พร้อมกันนี้ยังได้บริจาคชุดยูนิตทันตกรรม ระบบเคลื่อนที่ครบชุดในโครงการลามิน่าสานฝันปันรอยยิ้มให้กับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น เพื่อนำไปให้บริการทันตกรรมแก่ประชาชนในพื้นที่ค่ะ
สำหรับโครงการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนนะคะดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 23 จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะ ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใช้ฟิล์มกรองแสงลามิน่าทั้งรถยนต์แล้วก็อาคารนะคะรวมทั้งสินค้าอื่นๆในเครือของเรา และที่สำคัญก็คือบรรดาตัวแทนจำหน่าย ศูนย์จำหน่ายรถยนต์ต่างๆค่ะที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะคะ รวมทั้งทางสื่อมวลชนค่ะที่ให้การเผยแพร่สนับสนุนกิจกรรมของเราทำให้ผู้บริโภคทั้งหลายได้ทราบว่าลามิน่าเองเนี่ยเวลาท่านติดฟิล์มไปแล้วกำไรส่วนหนึ่งแล้วก็มาทำกิจกรรมดีๆเหล่านี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยที่ทำให้โครงการของเราเดินหน้าต่อเนื่องมาโดยตลอดสำคัญที่สุดนะคะกัลยาณมิตรที่อยู่เคียงข้างกับลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนมาโดยตลอดก็คือชมรมขับเคลื่อน4ล้อกระทิงโทนค่ะแล้วก็กลุ่มอาสาสมัครในนามอาสาสานฝันของลามิน่าค่ะ
ตลอดมาลามิน่ามุ่งมั่นยืนหยัดในนโยบายตอบแทนสังคมไปพร้อมกับการเสริมสร้างและปลูกจิตสำนึกของคนในองค์กรให้รักการตอบแทนแผ่นดินเกิด เพื่อสร้างสรรค์สังคมในภาพรวมให้ดีขึ้น ดังพันธสัญญาของบริษัทที่ว่าลามิน่าเติบโตเคียงคู่สังคมไทย